เอ๊ะนั่นมันครีมเพื่อนฉันสมัยเรียนนี่ทำไมถึงมาขับแก๊ปที่นี่ได้ล่ะ ครีม
นี่เหมียวใช่ไหม เหมียวเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันใช่ไหม
ใช่ไม่เจอแกนานเลยทำไมถึงมาขับแก๊ปได้ล่ะเนี่ย
คือฉันสมัครงานไปหลายที่แล้วอะแต่ไม่มีที่ไหนตอบกลับมาเลย ช่วงนี้ฉันว่างๆอะก็เลยมาขับรถส่งอาหารก่อน
ไม่เจอกันนานคิดถึงแกเหมือนกันนะเนี่ย
ขอบใจแกนะเหมียวที่แกยังคิดถึงฉันอะ ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรเลย ไม่มีทั้งงาน ไม่มีทั้งเงิน ไม่มีทั้งเสื้อผ้าสวยๆ แกยังอยากจะเป็นเพื่อนกับฉันอยู่ไหม โอ้โห เดี๋ยวนี้ชีวิตแกดีมากเลยนะ มีคนขับรถด้วย
แกพูดบ้าอะไรเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันนะไม่ว่าฉันจะรวยหรือจะจนยังไงก็เป็นเพื่อนกัน
ไหนๆวันนี้เราก็เจอกันแล้วอะป้าเราไปดื่มกาแฟกันเถอะ แกเลือกร้านมาเลยนะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงแกเอง
ไปสิแกเอารถแกไปนะสะดวกดี
เหมียว แกจะนั่งได้เหรอ รถฉันเก่ามากเลยนะ
ได้สิ จอนฝากดูแลลูกค้าแทนพี่ด้วยนะ
ครับนายหญิง
แก ร้านเนี้ยแหละ
โอ้โห แก ร้านหรูมากเลยอ่ะ เขาจะให้ฉันเข้าไปไหมเนี่ย
แกพูดบ้าอะไรเนี่ยร้านกาแฟร้านเนี้ยอร่อยแถมราคาถูกด้วยนะ ไปไป น้องคะ
ค่ะ รับอะไรดีคะ
เอาทุกอย่างที่มีในร้านอย่างละที่นะคะ
ได้ค่ะ
โหเหมียว แกสั่งเยอะขนาดนี้แกจะกินหมดเหรอ
กินหมดสิแกร้านเนี้ยอร่อยนะอีกอย่างวันนี้แกก็เลี้ยงฉันทั้งทีฉันต้องกินให้เยอะๆหน่อย แกจะเอาอะไรเพิ่มสั่งได้เลยนะ
ไม่เอาล่ะ ที่แกสั่งก็เยอะแล้ว
งั้นนั่งรอสักครู่นะคะ
อดเห็นเลยอ่ะแก แก ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
แกกินเร็ว อร่อยนะ
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อยมากเลย
อร่อยเนาะแกเนาะเช็คบิลเลยไหม เช็คบิลค่ะ
ค่ะ ทั้งหมด200 บาทค่ะ
เห็นไหมแกฉันบอกแกแล้วว่าร้านเนี้ยถูกแล้วก็อร่อยด้วย
ขอบคุณนะคะ
คิมแกไปทำงานที่บริษัทฉันไหมมีตำแหน่งว่างนะ
จริงเหรอแก ขอบใจแกมากเลยนะ
จริงสิเราเป็นเพื่อนกันมีอะไรก็ต้องช่วยกัน
นี่ขอบคุณ เชิญเข้ามา
สวัสดีครับพี่ ผมเห็นที่หน้าบริษัทรับสมัครพนักงาน ผมมาสมัครงานครับ
เป็นคนดอยเหรอ
ใช่ครับ
ขอโทษนะ บริษัทฉันไม่ต้องรับคนดอย
พี่ครับ ผมขอร้องนะครับพี่ พี่ช่วยตรวจเอกสารผมอีกรอบได้ไหมครับ พอดีผมไปสมัครงานหลายที่แล้วเขาไม่รับผมเลยครับพี่ ผมจำเป็นต้องทำงานนี้จริงๆครับ ผมอยากเอาเงินไปรักษาแม่ผมครับผมขอร้องครับพี่ ผมขอละ
ทำไมฉันต้องให้โอกาสแกด้วย ชื่อเก่งจริงไอ้พวกที่มาจากดอย ชอบอ้างว่าพ่อแม่ไม่สบายทำตัวน่าสงสาร เพื่อที่จะได้งานทำพ่อแม่แกจะเป็นตายร้ายดีไงมันก็ไม่เกี่ยวกับฉัน เอาไปไป
เดี๋ยว คิม ใครให้อำนาจแกในการตัดสินใจเรื่องบริษัทได้มากขนาดนี้
เหมียว แกกลับมาจากทำงานต่างจังหวัดเมื่อไหร่อ่ะ แกทำไมไม่บอกฉันอ่ะ ฉันจะได้ไปรับแกไง
บริษัทเราไม่มีกฎหรือนโยบายที่จะไม่รับคนดอยเข้ามาทำงานนี่ อีกอย่างแกกับฉันก็มาจากดอยแกจำไม่ได้เหรอ ตอนนี้แกเป็นคังคกขึ้นวอไปแล้วหรือไง
แก ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ฮัลโหลตี พอดีฉันกับเพื่อนมาที่ร้านแกอะ ตอนเช็คบิลแกบอกให้พนักงานคิดแค่200ก็พอนะ เดี๋ยวที่เหลือฉันจ่ายเพิ่มเอง ครีมคนที่ลืมตัวก็เหมือนวัวลืมตีนเดินอยู่บนดินแต่คิดว่าตัวเองบินอยู่บนฟ้าดูถูกคนอื่นเพราะคิดว่าตัวเองสูงสง่าแต่พฤติกรรมกับกิริยาที่แกแสดงออกมามันต่ำมากคำนี้มันเหมาะกับแกนะออกจากบริษัทฉันไป ไปสิ
ฝากไว้ก่อนนะ
น้องชายพรุ่งนี้มาทำงานนะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณครับ